สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พามาดูนะครับ ผมได้สร้างนะครับ เครื่องตัดเหล็กนะครับ ชุดตัดเหล็กนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเก่านะครับ มอเตอร์นี่ก็ไปหยิบเอาตัวเก่ามานะครับ มอเตอร์เอามาประกอบใหม่นะครับ เอามาแท่นตัวนี้ก็สร้างขึ้นนะครับ แท่นตัวนี้สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สร้างขึ้นใหม่นะครับ ความยาวจะอยู่ประมาณสัก4 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ4 เมตร ตัวนี้เป็นตัวเลื่อนนะครับ ตัวเลื่อน ครับ ตัวนี้ก็ดัดแปลงนะครับ ตัวนี้ดัดแปลงนะครับ ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้ครับ เลื่อน ได้นะครับ เลื่อนได้แล้วก็มาอยู่ตัวนี้ครับ อันนี้คือการทำโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ เหลือการเชื่อมประกอบนะครับ เชื่อมประกอบนะครับ ตัวนี้เชื่อมประกอบนะครับ เอาเชื่อมนะครับ เชื่อมเพื่อให้ เหล็กนะครับ ตรงกันนะครับ สามารถหนีบได้นะครับ ให้สามารถหนีบได้ประมาณนี้นะครับ ให้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ สังเกตตอนนี้ยังไม่ได้ทำการเชื่อมนะครับ มันยังเอียงอยู่นะครับ ต้องยกตัวนี้ขึ้น นะครับ เดี๋ยวผมมา ทำการเชื่อมแล้วก็ทำการสาธิตการตัดให้ดูนะครับ เราไปชมกันเลยครับ